สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายงานสภาวะตลาดและการลงทุนกับ Merchant Partner ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถึง สี่ มีนาคมกันอีกแล้วนะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ช่วงปลายสัปดาห์นะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวกลับขึ้นมาได้นะคะ โดยที่มีแรงหนุนนะคะ หลักๆเนี่ยจากฝั่งของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ โดยที่ดัชนี NASDAQ มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ หลังจากที่ตัวดัชนีเนี่ยทำ เอ่อ bullish นะคะ divergence ทางฝั่งของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จี ดี พี นะคะ ไตรมาสที่สี่นะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ของสหรัฐเนี่ย ซึ่งประกาศตัวเลขประมาณการนะคะ ครั้งที่สองเนี่ย ที่ระดับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงกว่าตัวเลขประมาณการครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ที่ระดับ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวเนี่ยก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์นะคะ ได้มีการคาดการณ์ไว้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ โดยที่ การฟื้นตัวนะคะ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ทั้งปีนะคะ คาดว่าสหรัฐเนี่ยจะขยายตัวนะคะ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตัวเลขนะคะ ยอดการซื้อบ้านใหม่นะคะ เดือนมกราคมของสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะคะ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบแบบ month on month นะคะ ซึ่ง ตัวเลขดังกล่าวเนี่ยถือว่าต่ำกว่านะคะ ที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้นะคะ ว่าจะมีตัวเลขยอดซื้อบ้านใหม่เนี่ยเข้ามานะคะ มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ปัจจัยกดดันนะคะ ที่ทำให้ในส่วนของตัว ยอดซื้อบ้านใหม่เนี่ยลดลงนะคะ ก็คือในส่วนของตัวราคาบ้านนะคะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยนะคะ เงินกู้นะคะ จดจำนองนะคะ ที่มากขึ้น ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยก็ปรับตัวขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ จากความหวังนะคะ เรื่องการเจรจานะคะ ทางการทูตนะคะ ระหว่างรัสเซียและยูเครนนะคะ หลังจากประธานาธิบดีเนี่ยมีการเปิดเผยว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมจะส่งตัวแทนนะคะ ไปยัง กรุงมินส์นะคะ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของเบลารุสนะคะ เพื่อเจรจานะคะ กับตัวแทนของยูเครนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ โดยรวมเนี่ยทั้งสัปดาห์เนี่ยนะคะ ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็ยังคงปรับตัวลดลงนะคะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางฝั่งของยุโรปเนี่ยนะคะ ก็คาดว่านะคะ ตัวเลขนะคะ ถ้าเกิดว่าความขัดแย้งเนี่ยระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยยังคงดำเนินต่อไปนะคะ ก็น่าจะส่งผลกระทบนะคะ ต่อตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ผล ผลผลิตทางเศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยจะทำให้ลดลงนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะคะ ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขนะคะ ที่ทางฝั่งของนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ของ อี ซี บี เนี่ยคาดการณ์ไว้นะคะ โดยที่จากเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็คาดการณ์ว่านะคะ มีแนวโน้มนะคะ ว่าถ้าเกิดตัวสงครามเนี่ยจะยังยืดเยื้อต่อไปเนี่ยนะคะ ธนาคารกลางต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสนะคะ ที่จะมีการชะลอนะคะ การปรับขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนะคะ เนื่องจากความไม่แน่นอนนะคะ จากผลกระทบจากวิกฤตนะคะ ที่เกิดขึ้นระหว่างตัวรัสเซียและยูเครน ทางฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังปรับตัวลดลงนะคะ โดยที่ก็ยังคงมีความกังวลนะคะ เกี่ยวกับความไม่สงบนะคะ ระหว่างในส่วนของตัวรัสเซียและก็ยูเครนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางจีนนะคะ หรือว่า พี บี โอ ซี เนี่ยมีการประกาศนะคะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ เงินกู้นะคะ แอล พี อาร์ นะคะ หรือว่าเงินกู้ลูกค้าชั้นดีนะคะ ประเภท หนึ่ง ปีนะคะ อยู่ที่ระดับ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ห้า ปีเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เอ็น บี เอส นะคะ หรือว่าสำนักงานสถิติแห่งชาติจีนนะคะ ก็มีการรายงานนะคะ ราคาบ้านใหม่นะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ย เจ็ดสิบ เมืองใหญ่ของจีนเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ month on month นะคะ ในเดือนมกราคมนะคะ หลังจากที่เดือนธันวาคมเนี่ย ราคานะคะลดลงนะคะ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่กันยายนนะคะ ปีที่แล้วนะคะ ที่มีการ อ่า ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ ของราคาบ้านใหม่นะคะ ทองคำนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากที่นักลงทุนเนี่ยนะคะ เข้าซื้อทองคำนะคะ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ หลังจากที่รัสเซียเนี่ยมีการบุกโจมตีนะคะ ยูเครนนะคะ ทั้งทางบกทะเลและก็อากาศนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรุกรานประเทศครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในยุโรปนะคะ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ย หลังจากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยเริ่มคลี่คลายนะคะ ก็ทำให้เอ่อมีแรงขายออกมานะคะ ในกลุ่มของทองคำ
จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ปรับตัวลดลงนะคะ อย่างที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะว่าการกระจายความเสี่ยงนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการลงทุนด้วยการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะต่อท่านนักลงทุน หากนักลงทุนท่านใดนะคะสนใจนะคะจัดพอร์ตการลงทุนกับ Merchant Partner นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทุนรวมนะคะหรือว่ากองทุนส่วนบุคคลเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ line at Merchant Asset นะคะหรือว่าโทร ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ หก หก แปด เก้า การลงทุนมีความเสี่ยง นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ